สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้ผมจะพามาปลูกบักพริกค่ะพี่น้อง ปลูกพริกใส่ในกระถางต้นกล้าเขาเลย เลยเวลาปลูกแล้ว มัน ผมย้านมันรั้งผมก็เลยเด็ดยอดไว้เลยค่ะ เนี่ยเด็ดยอดตั้งแต่อยู่ในกระถางอนุบาลเลย เนี่ยมันก็แตกกิ่งมาละค่ะ แตกกิ่งเห็นบ่ผมก็เด็ด เด็ดด้านล่างไว้ พอดีผมบ่ค่อยบ่มีเวลาปลูกเนาะ ผมก็เลยจำเป็นที่ต้องเด็ด เด็ดยอดไว้เลยค่ะ มาเบิ่งว่าเขาจะเป็นจั่งใด ปกติผมถ้าผมปลูกผมก็จะปลูกตั้งแต่ต้นใหญ่กว่านี้จักหน่อยนี่ อันนี้ก็เพิ่ง ก็เพิ่งแต่ใหญ่นี่พริกขี้หนู พริกขี้หนูหัวเรือเด้นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ อันนี้บ่แม่นปุ๋ยเด้อค่ะนี่ อันนี้มันเป็นหินน่ะค่ะ นี่หินปน หินปนทรายแหม เขาเอิ้นหินอิหยังก็บ่รู้ หินแบบนี้ ดิน อันนี้ดินที่ซื้อมาปลูกนี่มันเป็นดินออร์แกนิกเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นผสมอิหยังมาแหน่เนาะ เนี่ยดินแบบนี้ ดินอันนี้บุ๋มก็ปรุงแล้วเด้อค่ะ บุ๋มบ่ได้มาปรุงให้เบิ่งเนาะ ถ้าอยากไปเบิ่งสูตรปรุงดินก็สามารถกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆบุ๋มได้เด้อค่ะเด้อ อันนี้บุ๋มบ่ได้มาผสมให้เบิ่งเพราะว่าปีนี้บุ๋มบ่มี บุ๋มบ่มีดินใหม่แล้วค่ะ บุ๋มใช้ดินเก่าเป็นปีดินของปีที่แล้วนี่ แต่ว่าบุ๋มก็ผสมพวกน้ำหมักแล้วก็จุลินทรีย์ น้ำหมักจุลินทรีย์ค่ะ นี่ผสมไว้ตั้งแต่ตากดินไว้แล้ว พอบุ๋มจะปลูกบุ๋มก็เอาน้ำมาลดให้มันชุ่มแบบนี้ค่ะ น้ำลดให้มันชุ่ม ดินมันก็ร่วนซุยดีนี่เห็นบ่ ดินเขาปนทราย นี่ ประสิทธิภาพมันก็สิบ่เหลือส่ำเก่าแล้วล่ะนี่ แต่เขาค่อยมาบำรุงเอาทีหลังก็ได้ดอก ถ้าสังเกตได้ง่ายง่ายได้ดิน ดินถ้ามันมีธาตุอาหารหรือว่าประสิทธิภาพมันดีดินมันจะเป็นสีดำดำเนาะ เนี่ยสังเกตเบิ่งกระถางนี่ เนี่ย กระถางแต่ละกระถางมันก็บ่ส่ำกันเด้ค่ะ เบิ่งพู้น เนี่ย นี่ เพราะว่าอัตราส่วนการปรุงดินบุ๋มก็บ่ได้ บ่ได้ส่ำกัน <laughs> บุ๋มก็ปรุงเอาในสูตรของบุ๋มเลยปรุงง่ายง่าย บุ๋มขี้คร้านยก บุ๋มยกบ่ได้ บุ๋มยกกระถางบ่ได้ นี่มาเลื่อนให้ลูกยกมาให้ ยกอยู่ลักษณะแบบใดบุ๋มก็ปลูกอยู่แบบนั้นล่ะ เดี๋ยวบัดนี้บุ๋มค่อยมา อ่า จัดระเบียบเอา เดี๋ยวบุ๋มตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง บุ๋มจะพามาปลูก วิธีปลูกของบุ๋มก็ง่ายง่ายปีนี้นะ ฟ้าวปลูกก่อน มันสิบ่ได้กิน นี่เด้อค่ะ การปลูกพริกในกระถางของบุ๋มก็ง่ายง่ายค่ะ ดินนี่บุ๋มก็ตากไว้บ่แม่นสองสามเดือนแล้วบ่ ตั้งแต่หมดฤดูปลูก ตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวพู้นน่ะค่ะ ตั้งแต่ถอนต้นพริกต้นเก่าออก แล้วบุ๋มก็กลับดินด้านล่างขึ้นมา แล้วบุ๋มก็มาใส่พวก อ่า พวกน้ำหมัก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงแบบนี้ค่ะ ไผสิเฮ็ดตามบุ๋มก็ได้เด้อค่ะเด้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีใดก็ได้ เอามาปรับสภาพดิน เอามาบำรุงพืชบำรุงผัก เดี๋ยวบุ๋มไอ้นี่ดินให้มันร่วนๆก่อน เนี่ย ดินเก่าผมก็ไปเอามาจากกระถางนั่นกระถางนี่เนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเราปลูกไปจั่งซี้ เราปลูกไปน้ำรดไป ดินมันก็สิทะลักออกทางก้นกระถาง มันก็สิค่อยค่อยซึมออกไปตามน้ำ มันก็สิลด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  ลดลงไปนำจั่งซี้นะค่ะ เนี่ย ปลูกง่ายง่ายเลย เดี๋ยวค่อยมาบำรุงเอา บำรุงผมก็บำรุงดู๋ดู๋เดะ บำรุงทางใบ แต่ว่าหั้นเป็นปุ๋ยได้อ่อนอ่อนเป็นปุ๋ยน้ำ บำรุงทางใบ บำรุงทางราก นี่บักพริกเรา จนว่าเด็ดยอดแล้ว เบิ่งว่ารากเขาสิหลายบ่ พู้นน่ะ ราก รากลงสู่ก้นกระถางแล้ว พยายามที่สุดเลยคืออย่าให้รากเขากระทบกระเทือนเนาะค่ะเนาะ นี่กระถางละต้นเด้อค่ะ สิมี เอฟ ซี เพิ่นถามมา กระถางสามสิบลิตรเนาะ กระถางสามสิบลิตร ปลูกกระถางละต้น เอาลงไปแบบนี้ สำหรับมือใหม่ผู้ใดก็ปลูกเป็นดอกเนาะ พริกนะ ค่อยๆปลูก ค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ถ้าเรารู้ใจพืช อิหยังมันก็ง่าย ง่ายเบิด แต่ก่อนนี่ก็กว่าจะได้คือกันล่ะ ได้ต้นละสี่ห้าหน่วยก็ดีใจแล้ว เดี๋ยวไปต้นใหม่ ปลดลงมาเลย ปลูกมือเดียวเลย ดินกระถางนี่คือดีแท้เนี่ย สังเกตเบิ่งดินงาม ดินงามว่าดินดำ กำเบิ่งสิ ดิน ดินถ้าปลูก เราปลูกใส่ในกระถางควรเป็นดินที่แบบดินร่วนปนทรายเด้อค่ะเด้อ นี่ รากเขาจงชอนไชหาอาหารได้ดี เพราะว่าพืชอิหยังก็ตามสร้างที่อยู่ในกระถางนะ เวลาเราปลูกลงไป ยิ่งเวลาเรารดน้ำเนี่ย ดินมันก็จะแน่นเข้าแน่นเข้า เราก็ควรที่จะ หมั่นที่จะพรวนดินให้เขา พรวนดินให้อากาศ ให้ดินมันระบายน้ำระบายอากาศได้ดีจั่งซี้นะคะ รากของเขาก็สิได้ชอนไชหาอาหารได้ง่ายขึ้น ถ้าดินมันบ่แน่นต้นพืชมันก็รากมันก็หลาย พอรากมันหลายแล้วมันก็หาอาหาร ต้นมันก็ใหญ่สมบูรณ์แข็งแรง เนี่ย กะว่าถ้ารากเขาติดแล้วจั่งซี้ เดี๋ยวต้นมันใหญ่ขึ้นจักหน่อยก่อน บุ๋มก็สิมาเด็ดหม้องนี้ เดี๋ยวบุ๋มจะพามาเฮ็ด ก็สิค่อยค่อยเฮ็ดไป นี่เป็นขั้นตอนขั้นตอนไปดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ เพราะเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะค่ะ คือบุ๋มบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเด้อค่ะนี่ เนี่ย บุ๋มจะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีหยังก็มัก มีปลาแดกไปหยังก็ผสมน้ำลงไป ผงชูรสไข่ตอกใส่โลดค่ะ ไผมีหยังก็บำรุงโลด เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่แต่ละหม้องประสิทธิภาพมันก็แตกต่างกันออกไป เบิ่งว่าเราใส่ปุ๋ยอิหยังมันจั่งสิสมดุลกันกับดินเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเพิ่นใช้หยังเราก็คือว่า คือว่าเพิ่นใช้หยังงามเราลองใช้เบิ่งถ้าเราบ่ได้ผลเราก็เปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นจั่งซี้นะคะ เพราะว่าดินบางทีแต่ละหม้องมันก็บ่คือกันเนาะ เหมือนกับเวลาเราซื้อดินมาแต่ละร้านจั่งซี้มันก็บ่คือกันเดะค่ะ ประสิทธิภาพ เราบ่มีเครื่องวัดค่าของดินเนาะค่ะ เฮ็ดไปตามธรรมชาติของเรานี่ล่ะ ดินนี่ ดินอันนี้บุ๋มก็ใช้มาสี่ห้าปีแล้วเดะค่ะ ปลูกบักพริกวนไปวนมาอยู่นี่ วนทุกปีปรุงตลอด ปรุงดินตลอด พักดินพร้อม ยิ่งเราบ่ใช้ปุ๋ยเคมีดิ ดินเราก็สิสามารถใช้ได้ซ้ำซ้ำค่ะ ใช้น้ำหมัก ใช้พวกมูลสัตว์จั่งซี้นะค่ะ ดินก็สิงาม ล้วนซุย ก็สิปลูก ปลูกบักพริก เนี่ยก็สิมาปลูกให้เบิ่งเบิดนี่ เฮ็ดกับข้าวไป เนื้อ ผัดเนื้อ นี่น่ะ ไผ อื้อ ขออภัยเด้อค่ะ เมื่อกี้บ่จักเว้าฮอดไสแล้ว นั่ง นั่งบ่ได้โดน อื้อ เริ่มปวดหลังปวดขามาละ แบ่งก่อน แบ่งขี้ดินก่อน กะว่าให้มันเหลืออยู่ประมาณจัก จักขอม ข้อสองมือนี่เนาะ ข้อ เขาเอิ้นจักนี่ สองข้อบ่ สองข้อมือบ่ เวลาเรารดน้ำดินมันจั่งบ่กระเด็นออก อื้อ เบิ่งดิน พรวนบ่อยบ่อย กลับดินบ่อยบ่อย ปรุงดินทุกครั้งที่เราปลูก คลิปนี้บุ๋มก็สิมาปลูกให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวบุ๋มสิฟ้าวเฮ็ดก่อน คันบุ๋มได้จับโทรศัพท์น่ะบุ๋มเว้าดู๋ เนี่ยหลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามปกติเลย ได้จักอาทิตย์หนึ่งจั่งหานั่นหานี่มาบำรุง บำรุงทางใบบำรุงทางดินก็แล้วแต่ผู้ใดมีสูตรปุ๋ยอิหยังก็ใส่ไป ดงปลาแดก ปลาแดกบ้านเราหมู่นั้นมันก็บำรุงได้ น้ำหมักเปลือกกล้วย น้ำหมักหน่อกล้วยหมู่นั้นบำรุงลงไปโลดค่ะ ฉีดบำรุงทางใบทางราก บักพริกมันก็มักคือกัน ขี้เป็ดขี้ไก่ในคอก ผู้ใดมีหยังก็หามาใส่ ได้กินแน่นอนล่ะ คันเราดูแลเอาใจใส่เนี่ย เนี่ยค่ะ คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้แหละเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ